อืม ทดสอบ ทดสอบ สัญญาณน่าจะมาแล้ว ไลฟ์ก่อนหน้านี้เป็น เป็นเครื่อง Windows Capture Mac ซึ่งไลฟ์เมื่อกี้มีปัญหาเรื่องเสียงเสียงไม่มา ก็เป็นหนังใบ้ไป ก็ผมจะพูดถึงตัวนี้ มันราคาไม่แพงครับ สองสามร้อย บาท เผื่อเป็นเครื่องมือสำหรับนักพัฒนาที่ต้องการแบบบันทึกวิดีโอ บันทึกคลิปโดยใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ จะได้ไม่ไปรบกวน ซี พี ยู อ่า ตัวนี้ครับ สเปคมันคือ เห็นไหมครับ อ่า มันก็จะมี Input เป็นสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ สามารถลูปออกไปที่มอนิเตอร์ได้ อ่า แล้วก็ใช้ ยู เอส บี ในการ Capture ซึ่งทดสอบแล้วครับ Support ทั้ง Mac และ Windows จะสังเกตว่าวิดีโอ E มันเป็น สี่ เค ใช่ไหมครับ แต่ว่าการบันทึกเนี่ยมันมันได้ไม่ถึงนั้น ก็ได้ตาม Full เอช ดี ของเขาครับ อ่า เดี๋ยวลองเลย อันนี้ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็แคปมาได้ละ ก็คือตัวนี้เป็น Windows ครับ เห็นเมาส์ไหมครับ เดี๋ยวนะ ผมจะลองลากดู อันนี้คือ Windows นะครับ ถ้าผมปิด เดี๋ยวผมปิดมาทำยังไง ใช่ไหมครับ ก็เอากล่องมา ตัวกล่องเนี่ย มันจะมีสัญญาณ อ่า เดี๋ยวผมถอดเลยแล้วกัน ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้น อ่า ลองดู อ่า ปิดเสียงไว้ก่อน ครับ ตัวนี้ก็จะมี อ่า มี input วิดีโอ อ่า เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ input แล้วก็ ห้าโวลต์ ดี ซี อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น output แล้วก็มี ยู เอส บี ยู เอส บี สีฟ้าๆอย่างนี้ แต่ว่าไม่ใช่ ยู เอส บี สาม นะครับ เป็น ยู เอส บี สอง อืม ผมทดสอบแล้วครับ ห้า โวลต์ตัวนี้ไม่ต้องจ่ายก็ได้ ถ้าระบบ เอช ดี เอ็ม ไอ มีไฟเลี้ยงออกมา คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น อ่า ตอนนี้ผมก็ค้างไว้อยู่ใช่ไหมครับ ผมเสียบ ยู เอส บี ก่อนนะครับ ยู เอส บี สีฟ้า ตัว Mac ก็ใช้ตัวนี้ครับ ใช้ ยู เอส บี C ที่เป็น Ugreen เป็น ยู เอส บี เวอร์ชันสอง แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ ไม่เกี่ยวกันครับ อืม ตอนนี้ก็ ยู เอส บี วิ่งเข้าไปในตัว Mac ทำให้มันมองเห็นภาพวิธีการ add อ่า เดี๋ยวผมเปิดดูให้ก็อย่างงนะครับ สกรีนมันจะเป็นซ้อนๆกันหน่อย ทุกตัวกลับมานะครับ หน้าจองงละอ่า โอเค นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวของ Windows นะครับ เสียบเข้าไป เสียบแล้วนะปุ๊บ ก็มาเลย ซึ่งตัวตอนนี้ผมเซตให้ตัวเป็น Duplicate คือทำหน้าจอเป็น Mirror อ่า ตัวนี้เป็นตัวราคาถูกครับ ไม่มีการ capture มาหน่อย เพราะงั้นเสียงเราสามารถใช้ OBS ดึงมาจากตัวไหนก็ได้ อันนี้ผมใช้เสียงจาก speaker วิ่งเข้าไปทางไมค์เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ข้อดีของตัวพวกนี้ก็คือเราสามารถ capture การทำงานทั้งหมด แต่ผมไม่รู้ว่าตัวนี้ Mac เวลา reboot นะครับ ไม่สามารถ capture ได้เนื่องจากตัว ยู เอส บี มันไม่จ่ายออกมา ไอตัว ยู เอส บี C อะครับ มันไม่จ่ายจอออกมา เดี๋ยวจะลอง Windows ดูครับ ผมอ่าจะเริ่ม restart Windows นะครับ กด start แล้วครับ กด power restart เดี๋ยวดูนะครับ มันจะเห็นอะไร ทดลองกันเล่นๆ ปกติ external มันจะมาหลังจาก login เดี๋ยวดูครับว่าตัว Windows จะเป็นยังไง อืม สัญญาณหายไปก็จะขึ้นเป็นแถบสี อืม เขาก็ทำมาดีเหมือนกันนะครับ ใช้อะไรได้ใช่ไหม ตัวนี้อาจจะใช้เป็นแบบดึงสัญญาณกล้องวงจรปิด หรือดึงอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้อง อืม Windows ตัว Windows หมุนนะครับ อ้าว มาแล้ว โอเค มันได้ตั้งแต่ล็อกอินเลย แต่ถ้าเป็นพวก Linux Board ก็น่าจะโอเคนะ โอเค อ่า ก็ล็อกอินได้ปกติ อืม ความเร็วก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ผมจะโดนแบนไหมเนี่ย อ่ะ เอา YouTube แล้วกัน ไม่เข้าเน็ต อ่า ไม่น่าจะโดนอะไรนะครับ อืม อย่างเช่น อ่า ภาพก็ไม่น่าจะกระตุก อืม ภาพก็มา smooth smooth ตัวการทำงานของ Windows ก็ไม่กระตุกอะไร เพราะว่าดึงสัญญาณจาก เอช ดี เอ็ม ไอ ออกไปก็เหมือนกับต่อหน้าจอที่สองครับ ก็จะลื่นๆ อืม ก็ประมาณนี้ครับ จบ บาย น่าจะ work นะครั้งนี้ อ่า stop stream.